ณ อุบล อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ณ อุบลคาเฟ่นะครับ สถานที่ท่องเที่ยว บ่แม่นท่องเที่ยว ชื่อดังอีกสถานที่หนึ่งนะครับ แนะนำเนาะ เป็นบรรยากาศ สวยงามเลยทีเดียว หม่องกินข้าวเพิ่น หลายคนเลยครับเนาะ
ขออยู่ด้วยคนได้ไหม บรรยากาศชิวๆ ในการเส้นพิบูล
มีที่นั่งเล่นนะครับ
อย่าเบิ่งแต่มันหลาย เอาอาหาร